62 63เนี่ยมีคนโดนดำเนินคดีไป 500-600 คน คุณประยุทธ์ยังฉีกรัฐธรรมนูญเลยครับ ผมก็เลยลองไต่เส้นดู
เออ
ครับก็ไม่ได้เชิญชวนให้มาดื่มกัน
จากกรณีนายปติพัทธ์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลและรองประธานสภาคนที่1ได้มีการโพสต์ข้อความเอาแล้วเอาแล้วพิษณุโลกมีคราฟต์เบียร์ตัวแรกอย่างเป็นทางการแล้วครับเป็นของดีพิษโลกนอกจากกล้วยตากและหมี่ซั่วพร้อมกับมีการถือภาพกระป๋องคราฟต์เบียร์และก็ยังมีการทำคลิปลง TikTok บรรยายรสชาติของคราฟต์เบียร์ดังกล่าวจนทำให้สังคมตั้งคำถามว่าเป็นการกระทำผิดมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 บัญญัติที่ระบุเอาไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญอยู่ขอพรประเสริฐอนุกรรมการแก้ไขกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 กล่าวว่ากรณีของหมออ๋องพรรคก้าวไกลเข้าข่ายเรื่องที่2คือการแสดงชื่อหรือเครื่องหมายทั้งยังมีข้อความระบุว่าของดีพิษณุโลกสดชื่นทั้งหมดนี้เป็นคำชักจูงใจเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสังคมหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วแค่โชว์ภาพก็ถือว่าเป็นการจูงใจแล้วดังนั้นถ้าตีความหมายกฎหมายที่ใช้ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดตามมาตรา 32 ซึ่งมีบทลงโทษตามมาตรา 43 คือผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 32 จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนั้นถ้ายังฝ่าฝืนต่อก็จะมีการปรับเป็นรายวันเช่นภาพที่โพสต์ยังโพสต์ต่อก็จะปรับวันละไม่เกิน 50,000 บาทจนกว่าจะมีการแก้ไขให้ถูกต้องซึ่งที่ผ่านมามีบทเรียนเรื่องนี้มาแล้วจำนวนมากค่ะย้ำว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีผู้ฝ่าฝืนกระทำผิดซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าในเฉพาะปี 2560 สภ.เมืองนนทบุรีมีการติดตามดำเนินคดีดาราศิลปินที่มีการโพสต์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมทั้งสิ้น 24 รายซึ่งแต่ละรายก็มีการเข้าพบและให้การรับสารภาพมีการเทียบปรับรายละ 50,000 บาทซึ่งก็จบไปได้ด้วยดีแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้ยังไม่จบค่ะยังคงมีดราม่าจากฝั่งของหมออ๋องและพรรคก้าวไกลออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดสันสตอแมนคอลัมนิสต์วิสามัญบันเทิงจากไทยโพสต์ก็ได้มีการมาเขียนเรื่องนี้โดยระบุว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนบางช่วงระบุว่าอย่างกรณีคุณปติพัทธ์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องคนเป็นถึงระดับรองประธานสภาถ้าอ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เป็นก็ลงมานั่งข้างล่างเถอะอย่าไปนั่งข้างบนเก้าอี้นั่นเลยรับความผิดของตัวเองซะบ้างแบบแมนๆคนเรานะย่อมมีความพลั้งเผลอกันได้เป็นธรรมดาไม่งั้นจะมีสำนวนไทยสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งทำไม หรือว่าสสพรรคก้าวไกลจะมีทัศนคติเดียวกันกูไม่เคยผิดปัญหาไม่ใช่เรื่องของกูแต่เป็นเรื่องของมึงซึ่งก็ให้คิดมองไปได้เช่นกันเพราะทุกเรื่องทุกความผิดพลาดพรรคก้าวไกลไม่เคยโทษตัวเองมีแต่โทษกฎหมายโทษคนอื่นตะพึดตะพือตลอดมาต้องเอาอย่างดารานั่นดาราเหล่านั้นไม่ได้ตั้งแง่หัวหมอโทษกฎหมายหรือกล่าวหาผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งแต่ยอมจบง่ายๆด้วยการรับสารภาพจ่ายค่าปรับทุกอย่างจึงจบแบบไม่ต้องวุ่นวายเป็นปัญหาให้ต้องถกเถียงซ้ำยังเป็นบทเรียนให้ดาราคนอื่นๆไม่กล้ามาจนบัดนี้และก็ว่าไปแล้วความผิดต่อกรณีนี้ก็แค่ขี้หมาแต่หมออ๋องก็ไม่กล้ายอมรับสารภาพแต่ยังตะแบงเถียงกฎหมายข้างๆขู่ๆแถมคนในพรรคก็ออกมาปกป้องขู่ฟอดๆเช่นคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรขอให้เอาพอประมาณนะผู้มีอำนาจอย่าให้สูญเสียหลักการจนเราอยู่ไม่ได้เฮ้อเฮ้อผู้มีอำนาจคนไหนหนอที่ไปล่อไปหลอกหรือไปเอาปืนจี้หัวให้หมออ๋องถือกระป๋องเบียร์โชว์ยี่ห้อร้าได้นะส่วนคุณพิธาที่ตอบนักข่าวที่ถามจะมีผลตำแหน่งรองประธานสภาหรือไม่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนั้นเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ